ห้างหุ้นส่วนจำกัดสามารถสร้างระเบียบสวัสดิการพนักงานเหมือนของบริษัทได้ไหมครับที่ดินมีเจ้าของร่วมกันสองคนต่อมานำที่ดินไปให้เช่าต้องเสียภาษีในนามหสมใช่หรือไม่เสียภาษีกันคนละครึ่งในนามส่วนตัวสรรพากรจะรับได้ไหมให้ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแยกเสียภาษีจากการขายสินค้าชิ้นเดียวกันได้ไหมครับภรรยาขายทางออนไลน์สามีขายผ่านหน้าร้าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดสามารถสร้างระเบียบสวัสดิการพนักงานเหมือนของบริษัทได้ไหมคะได้สิครับได้เลยนะครับทำได้ปกติเลยนะครับเรามีเรื่องของสวัสดิการมีเรื่องของกฎหมายแรงงานด้วยนะของสมาคม ta นะครับ ที่ดิน มีเจ้าของร่วมกันสองคนต่อมานำที่ดินไปให้เช่าต้องเสียภาษีในนามหสมใช่หรือไม่เสียภาษีกันคนละครึ่งในนามส่วนตัวสรรพากรจะรับได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้า มีชื่อในโฉนดสองคนนะครับจะต้องทำในนามห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับหรือก็ทำในนามห้างหุ้นส่วนสามัญและเสียภาษีในนามห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับซึ่งอันนี้เป็นประเด็นเยอะมากนะครับที่สรรพากรประเมินนะครับแล้วผู้เสียภาษีเนี่ยก็มานั่งเสียภาษีโดยโดยไม่จำเป็นและเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มด้วยนะครับฉะนั้นถ้าที่ดินนะครับมีชื่อโฉนดหลังโฉนดสองคนเนี่ย นะครับแล้วมีบริษัทมาเช่านะครับต้องทำสัญญาในนามห้างหุ้นส่วนนะครับแล้วก็แยกเสียภาษีหักในนามห้างหุ้นส่วนแล้วประหยัดภาษีได้ด้วยนะอืมนะครับฉะนั้นถ้าเสียในนามสองคนนี่สรรพากรประเมินกลับหมดนะครับฝากฝากเรื่องนี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับอันนี้มีประเด็นเยอะมากนะครับเรื่องของการเช่าที่ดินแล้วก็ มีหลายคนนะครับ ถ้ามีหลายคนที่มากกว่าหนึ่งคนนะครับให้ทำในนามของ ห้างหุ้นส่วนนะครับ ให้ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแยกเสียภาษีจากการขายสินค้าชิ้นเดียวกันได้ไหมครับภรรยาขายทางออนไลน์สามีขายผ่านหน้าร้านแยกได้ครับ นะครับก็ถือว่าเป็นคนละ คือถ้าเกิดขายด้วยกันเนี่ยต้องระวังดีๆนะสรรพากรไม่ยอมนะครับนะก็ถือว่าเป็นบุคคลคนเดียวจะมาแยกไม่ได้นะฉะนั้นต้องแยกกันให้ชัดเจนว่าเรา เรา ทำคนละทางเลยทำเอกสารหลักฐานได้เลยว่าเราทำเป็นคนละกิจกรรม นะครับทางที่ดีเนี่ย ไปจดหสมก็ไม่เสียหายเนาะ งั้นกลัวว่าสรรพากรเนี่ยจะให้รวมนะครับถือรวมเป็นเงินได้นะครับว่าทำธุรกิจด้วยกันจะไม่ให้แยกนะ ฉะนั้น <coughs> ถ้าแยกต้องทำรายละเอียดไว้ให้ชัดหน่อยนะครับ นะว่าขายสินค้าคนละอย่างกันนะครับแล้วก็ขายคนละช่องทาง